สวัสดีครับ ผม BuGerr0 JubJub นะครับ วันนี้จะมารีวิวไอ้ PIX-LINK นะครับหรือว่าตัวขยายสัญญาณนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ก็จะมาบอกกันเลยว่า ตัวเนี้ยผมเพิ่งได้สั่งซื้อมาใช้นะ คือ จะบอกว่าดีไหมมันก็ดีอ่ะ ดีคนละแบบนะครับ ราคาประมาณ 200 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะน่า200ไม่200 400แหละ จะเป็นตัวขยายสัญญาณนะครับ ก็มีประมาณนี้มี Wireless นะครับ Access Point Mode นะครับ Gateway Mode นะครับเนี่ย Repeater Mode นะครับ แล้วก็ WISP Mode นะครับ ก็ดียังไงมันดีตรงที่ว่าหนึ่งเลยนะครับ มันสามารถได้ทั้ง LAN ได้ทั้ง เขาเรียกว่ายังไงวะ ไอตัว Access Point อะ ทั้งเข้าและออกนะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ แต่ละเสาก็จะมี ประโยชน์ต่างกันนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องอะไรบ้างนะครับ บอกว่าดีไหมดีนะครับตัวนี้เพราะว่าผมใช้ รับสัญญาณ <laughs> Wi-Fi นะครับ โอเค แล้วจะมาดูว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเสียบก่อนนะ โอเคไปเสียบแล้วเดี๋ยวเรามารับสัญญาณกัน อันนี้เครื่องเก่านะ มาลอง test เฉยๆ ผมเพิ่งรีเราเตอร์เมื่อกี้ ได้ไหม เห็นไหมนี่ครับ Wireless Mode นะ เห็นไหม Wireless Mode รหัสเหมือนว่าจะเป็นปกติเลยนะ เชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเค เรามา config กันนะครับ ค้าง นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ IP config จะเป็นตัวนี้นะครับ เขาได้บอกอยู่ในกล่องนะ ในกล่องนี้เป็น198นะ 192.168 นะครับ .168.1.254 นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เห็นไหม หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด submit นะครับ แล้วเราก็มาเลือก wireless นะ เฮ้ย วิสาดิเลือกวิสานะครับ เพื่อเลือก นะครับ เราก็เลือกเป็นWIPS นะครับ เพื่อจะสร้างเราเตอร์ อีกตัวขึ้นมานะครับ ปึ๊บเราก็จะสแกนนะครับ สแกนหา Wi-Fi แถวนี้นะครับ โอ้โหมีเต็มเลย นะครับถ้าอยากรู้ว่า จะใช้สัญญาณเน็ตยังไงก็ไปดูคลิปแรกนะครับของช่องนะครับว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแฮ็ก Wi-Fi นะครับ ส่วนตอนนี้คือผมแฮ็ก Wi-Fi ได้แล้วนะคือก็จะมาใส่รหัสนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน password เป็นจุ๊บๆนะครับ สตูดิโอ ของ Wi-Fi นะครับเราจะต่อครับ รอนะครับรอ โอเคได้มาแล้ว เรามาดู Wi-Fi กันทีนี้ เห็นไหม Wi-Fi เรามาแล้ว แต่นี่ผมเชื่อมต่อไว้ตอนแรกมันหลุดนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ เรามาใส่ Wi-Fi ใหม่นะครับ มันต้องเชื่อมหรือว่ามันต้องใส่รหัสวะจำไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวใส่รหัสดู ปั๊บได้ไหม โอเคไหม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวข้างบ้านได้แล้วนะครับ บอกว่ามันดียังไง มันก็ไม่ดีนะแต่ว่าเอาไว้สำหรับกระจายสัญญาณนะครับในบ้านนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการเชื่อมต่อกับฮับนะเพราะว่าผมใช้ฮับนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับผมก็ใช้ต่อกับWi-Fi ใส่ต่อกับฮับนะครับ มาจากด้านล่างนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ เนี่ยต่อจากกับฮับนะครับสายตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ คอมอีก2เครื่องนะครับเห็นไหม เชื่อมต่อคอม2เครื่องเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเชื่อมต่อได้หรือเปล่านะครับ นะครับตอนนี้เราเชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเปิดในคอมแล้วเน็ตคอนนี้เข้าปกตินะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าเน็ตดูว่ามันได้หรือเปล่า เข้า YouTube นะครับเห็นไหม ได้ปกตินะครับ เห็นไหม ปกตินะครับก็ใครสนใจก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe ด้วยนะครับช่องBuGerr0 JubJub นะครับตอนนี้ถึง800แล้วขอให้ถึง1,000นะครับ ถึง1,000 sub นะครับจะดีมากเลยนะครับ ก็วันนี้บักเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ